ทำประชาพิจารณ์เพื่อให้ผู้ผลิตและก็ผู้ประกอบการ นะครับได้ให้ข้อทักท้วงหรือข้อเสนอแนะ เพื่อให้คุณลักษณะนั้นเนี่ยมีความ เปิดกว้างนะครับแล้วก็มีความโปร่งใส และก็เป็นธรรมนะครับ แล้วก็มีการแจ้งยอดการจัดสรรและโอนเงินงบประมาณไป ยังเขตพื้นที่และโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับขณะนี้เป็นช่วงของการจัดซื้อ ซึ่งโดย ระเบียบวิธีปฏิบัติก็เป็นหน้าที่ของโรงเรียน ในการดำเนินการจัดซื้อ นะครับแล้วก็เขตพื้นที่นั้นทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยง นะครับ โดย ให้คำปรึกษา ทั้งในเรื่องของทางเทคนิคกับในเรื่องของระเบียบวิธีการในการดำเนินการจัดซื้อ นะครับ เพราะฉะนั้นการดำเนินการเนี่ยเราก็คาดหวังว่า แม้โรงเรียนจะเป็นผู้ดำเนินการจัดซื้อแต่ว่าเขตพื้นที่ก็ไม่พ้นความรับผิดชอบ นะครับที่จะต้องดูแลเพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยความโปร่งใสถูกต้อง นะครับ เพราะฉะนั้นก็ในช่วงนี้จะขอให้ทางผู้อำนวยการสำนัก เทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนนะครับได้ ชี้แจงในเรื่องของ ปัญหาอุปสรรค นะครับที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับเพื่อที่ทำให้เขตพื้นที่ได้ช่วยกันเฝ้าระวังและก็กำกับติดตามการดำเนินการของโรงเรียนต่อไปครับเชิญครับ
ขอบคุณ ท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครับสวัสดีท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา ที่เคารพทั่วประเทศครับ เรื่องของการจัดซื้อคอมพิวเตอร์ปี 2554 ผมมี 2 ประเด็นนะครับ ประเด็นที่ 1 คือเรื่องของการจัดซื้อระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ซึ่งสพฐเนี่ยได้มีหนังสือไปตั้งแต่เมื่อวันที่ 30 มีนานะครับให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ย จัดซื้อระบบคอมพิวเตอร์ ระบบปฏิบัติการนะครับคือตัว OS นะฮะ ซึ่ง ตัวนี้เป็นเรื่องการดำเนินงานของเขตพื้นที่ทั้งประถมและมัธยม ต้องเร่งดำเนินการซื้อก่อน ให้เสร็จก่อนนะครับซึ่งขณะนี้ทราบว่าหลายเขตพื้นที่ยังไม่ได้ดำเนินการจัดซื้อตัว OS นี่เลย นะฮะงั้นพอถ้ายังไม่ซื้อมันจะมีปัญหาเมื่อโรงเรียนดำเนินการซื้อตัวฮาร์ดแวร์เสร็จแล้วเนี่ยการส่งมอบต้องส่งตัวซอฟต์แวร์หรือ OS เนี่ยเข้าไปติดตั้งด้วย นั้นจึงขอย้ำว่าให้ทุกเขตพื้นที่ดำเนินการจัดซื้อตัว Operating System หรือ OS นี่ก่อนนะครับ ประเด็นที่2ครับ คือขณะนี้ เราพบกันว่า โรงเรียนที่อยู่ในส่วนภูมิภาคหรืออยู่ในการดูแลรับผิดชอบของเขตพื้นที่เนี่ยกำลังดำเนินการจัดซื้อระบบคอมพิวเตอร์ของโรงเรียนอยู่นะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็มีเรื่อง ที่จากภูมิภาคเนี่ยร้องเข้ามาที่ส่วนกลางนะครับก็อยากจะขอย้ำเตือนเขตพื้นที่ให้ระมัดระวังนะฮะประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นขณะนี้ที่เราดูก็คือเรื่องของการดำเนินการไม่ถูกต้องตามระเบียบนะครับ การเปิดซองราคาไม่ถูกต้องนะครับ โรงเรียนเปิดซองราคาโดยไม่เปิดเผยหรือดูซองราคาของ บริษัทที่มันเสนอก่อนเวลาที่จะทำการเปิดนะฮะแล้วก็ เรื่องของการพิจารณาราคาต่ำสุดโดยไม่พิจารณา ตัวสเปคหรือตัว รายละเอียดคุณลักษณะนะครับโดยที่โรงเรียนเนี่ยจะพิจารณาราคาที่ต่ำสุดก่อนแล้วก็ไม่ตรวจสอบเอกสารไม่ดูตัวอย่างครุภัณฑ์ทั้งที่ในประกาศเนี่ยว่าให้ผู้เสนอราคาต้องนำ ตัวอย่างครุภัณฑ์มาแสดงก็ไม่พิจารณาแต่ดูซองราคาก่อนซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของเจ้าหน้าที่หรือคณะกรรมการที่โรงเรียนแต่งตั้งใน การจัดซื้อระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยวางตัวไม่เป็นกลางนะครับก็มีการร้องกันเข้ามานะมีพฤติกรรมที่ไม่โปร่งใสนะครับแล้วก็ไม่พิจารณาและบางทีเนี่ยคือลำเอียงเข้าอีกข้างหนึ่งโดยตรงอย่างเงี้ย ซึ่งเขาก็ร้องมาจึงอยากจะย้ำว่า ให้วางตัวเป็นกลางแล้วก็ทำให้ถูกต้องตามระเบียบนะครับ แล้วก็บางทีก็ไปโรงเรียนเนี่ยไปพิจารณาซื้อจากบริษัทที่เป็นญาติกันที่อยู่ในโรงเรียนอยู่ในเขตพื้นที่ซึ่งอย่างเงี้ยเขาก็ร้องกันเข้ามานะครับแล้วก็ประเด็นสุดท้ายก็คือที่เราพบว่ามีการร้องเข้ามาคือไปเรียกร้องค่าคอมมิชชั่นจากบริษัทนะครับประเด็นอย่างเงี้ย ก็อยากจะขอย้ำว่า ท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่ท่านมีหน้าที่ควบคุมกำกับดูแลนะก็อยากจะให้ดำเนินการและกำกับดูแลให้เป็นไปตามระเบียบนะครับ ครับก็ฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่านผอเนี่ยครับ ก็คงมี2ประเด็นหลักๆนะครับที่ผมจะย้ำอีกครั้งหนึ่ง ก็คือว่าในการจัดซื้อคอมพิวเตอร์นั้น มันจะมีรายการที่เกี่ยวข้องอย่างน้อยๆ2รายการคือตัว OS กับตัวคอมพิวเตอร์ นะครับซึ่ง ในการดำเนินการนั้นเนี่ยเราก็ ใช้ประสบการณ์จากปีที่ผ่านมานะครับที่จะต้องซื้อ OS นะฮะคือระบบปฏิบัติการเนี่ยก่อน นะครับแล้วค่อยดำเนินการซื้อฮาร์ดแวร์คือคอมพิวเตอร์เพราะเนื่องจากว่าเมื่อซื้อคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ยการตรวจรับจะต้องตรวจรับพร้อมระบบปฏิบัติการที่ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว นะครับเมื่อปีที่แล้วนั้นซื้อฮาร์ดแวร์แต่ซอฟต์แวร์ไม่ไป ยังซื้อไม่เสร็จก็ทำให้การตรวจรับฮาร์ดแวร์ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ขอให้ดำเนินการซื้อ OS นะครับหรือระบบปฏิบัติการ ให้แล้วเสร็จโดยเร็วนะครับเพื่อที่ว่าเมื่อฮาร์ดแวร์มาก็จะได้สามารถติดตั้งแล้วก็ตรวจรับได้ นี่คือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่2ก็คือในเรื่องของการดำเนินการจัดซื้อนะครับผอ.เนกก็ได้กล่าวไปแล้วนะครับว่าปัญหาที่ได้มีการร้องเรียนเข้ามานั้นมีประเด็นเกี่ยวข้องกับอะไร นะครับก็ยังไม่เป็นบทสรุปนะครับว่าเป็น ความ ผิดโดยเจตนาจงใจหรือไม่อย่างไรแต่ว่าขณะนี้ก็ขอให้ ทางเขตพื้นที่เนี่ยได้ระมัดระวัง แล้วก็กำกับดูแลการดำเนินการของโรงเรียนนะครับให้เป็นที่ถูกต้องจะได้ไม่ต้องมาตามแก้ปัญหาภายหลังนะครับเราอยากให้กระบวนการ ในการจัดหาคอมพิวเตอร์นั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับก็ขอให้ท่านได้ช่วยกำชับและก็ กำกับติดตามนะครับเพื่อให้การจัดซื้อนั้นเป็นไปอย่างเปิดเผย นะครับแล้วก็เป็นไปตามหลักเกณฑ์นะครับเพราะว่าหลักเกณฑ์ในการจัดซื้อนั้น มีหลายเกณฑ์ที่ต้องพิจารณาควบคู่กัน ไม่ใช่เรื่องของราคาอย่างเดียวนะครับ ราคารวมทั้งเอกสารประกอบเกี่ยวกับคุณลักษณะรวมทั้งการกำหนดเกี่ยวกับ เงื่อนไขต่างๆนะครับทั้งในเรื่องเอกสารหรือครุภัณฑ์ตัวอย่างเป็นต้นซึ่งอันนี้เนี่ยทางผอ.เนกก็ได้ชี้แจงไปแล้วนะครับ แล้วก็ ข้อสำคัญก็คือว่าอย่าให้เกิดการเอื้อประโยชน์ หรือการเรียกรับประโยชน์นะครับจากผู้ขายเป็นอันขาด นะครับขอเรียนว่า ทุกอย่างก็ยังอยู่ในสายตาของทางหน่วยงานในส่วนกลางนะครับเพียงแต่ว่าเรายังไม่อยากที่จะไป ชี้ประเด็นนี้ขึ้นมาให้เป็นพิเศษนะครับก็ขอให้ทุกอย่างปฏิบัติไปตามปกตินะครับ อันนี้ก็คือเรื่องที่2ครับ ขอให้ทางสำนักการคลังช่วยเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของระเบียบที่เกี่ยวข้องนะครับครับเชิญครับ
ครับกราบขอบพระคุณครับ ในส่วนของคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับที่เป็นปัญหาเนี่ยก็คือหนึ่งไม่เปิดซองใบเสนอราคาทุกราย ซึ่งในส่วนของ การเปิดซองเนี่ย มันต้องเป็นไปตามระเบียบข้อ 42 ของระเบียบพัสดุเพราะฉะนั้นบางเขตพื้นที่เนี่ย พอเปิดซองเนี่ยบางรายเปิดซองบางรายไม่เปิดซองบางราย แล้วก็ไม่เปิดซองตามเวลาที่กำหนดนะครับบางรายก็ไปเปิดตอนเย็นซึ่งจริงๆในประกาศบอกเปิดตั้งแต่ 10 โมง ตอนนี้ก็จะเป็นประเด็นปัญหาส่วนหนึ่งนะครับและการตรวจรับก็เหมือนกันมันก็จะเป็นปัญหาว่าในการเบิกจ่ายเงินเนี่ยเนื่องจาก OS กับเขตพื้นที่ที่จัดซื้อนั้นจะต้องมีการติดตั้งให้ผู้ขายติดตั้งในส่วนของเรียนเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นปัญหาว่าในการเบิกจ่ายเงินนั้นเนี่ยถ้า OS ซื้อช้าการเบิกจ่ายเงินก็จะช้าไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของเขตก็เลยอยากรบกวนว่าในส่วน OS เนี่ยเมื่อมีการจัดซื้อเสร็จให้รีบจัดส่งไปยังเรียนเพื่อให้โรงเรียนนั้นแจ้งผู้ขายให้ผู้ขายนำ OS มาติดตั้งในเครื่องนะครับแล้วก็จะมีการเบิกจ่ายเงินนะครับ ในส่วนของสเปคก็เหมือนกันนะครับถ้าไปดูในระเบียบข้อ 42 เนี่ย มันต้องเปิดซองใบเสนอราคาเป็นอันดับหนึ่งอันที่สองตรวจสอบเอกสารหลักฐานเป็นอันดับสองเพราะฉะนั้นโรงเรียนเปิดซองเสร็จข้ามไปวงเล็บ3คือดูราคาต่ำสุดเพราะฉะนั้นในการดำเนินการตามระเบียบข้อ 42 ต้องไล่ตั้งแต่วงเล็บ1วงเล็บ2วงเล็บ3เป็นต้นมานะครับอันนี้ขอฝากไว้ด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณวันชัยธงชัยฮะก็เป็น ข้อมูลที่เป็นการ ย้ำเตือน นะครับบางครั้ง เราอาจจะทำงานโดยใช้ความจำและความรู้สึกว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว แต่บางครั้งก็ต้องเปิดตำราและเช็คให้ถูกต้องด้วยเพราะว่าระเบียบคือระเบียบครับถ้าเราข้ามขั้นตอนไปแล้วเนี่ย มันก็ถือว่าไม่ถูกต้องนะครับดังนั้นก็ขอให้ท่านได้ช่วยระมัดระวังด้วยนะครับ ประเด็นต่อไปเรื่องที่3นะฮะเรื่องของการ เร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณปี 2554 นะครับก็อย่างที่เรียนแล้วว่าวันเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายของไตรมาสที่3นะครับมีการกำหนดเป้าหมายใน